โอ้ยหมอปลาสวมหน้ากากก่อน มาพร้อมๆกันมาพร้อมๆกันสวัสดี
เอาพี่ผม
เอาหมอปลามาทำอะไรอีกเนี่ยวันเนี้ย
มาหาเรื่องคนอีกแล้วดิ
ฮะ
ชีวิตผมมีแต่หาเรื่องคน
เอาหยุดหยุดหยุดแป๊บนึงเอา บอกเล่าดิว่ามาปอททำอะไรครับ
อ่ะโนบิบอกไป
เอาคุณโนบิ
คุณเปียกคุณพูดเลย
เอา
ไม่คุณอะพูด
เอา ใคร
คนนี้เขาคิดว่าคนนั้นคือทนายใหญ่นะคะ
เอาเร็วคุณพูดผมให้คุณพูดเออ
เอาตกลงมาเรื่องอะไรกันใครเป็นผู้เสียหาย
เอาเร็วเร็วเอาแถลง
เอาถามนิดนึงเรื่องอะไรครับ
เร็ว
มีทางนี้
อ๋อวันนี้ก็มา แจ้งความดำเนินคดีใช่ครับ
แจ้งความปอท ดำเนินคดีกับใครเรื่องอะไร
กับผู้ที่ หมิ่นประมาทนะฮะหมิ่นประมาทไม่ว่าจะเป็นหมิ่นประมาทในการโฆษณาหรือนำข้อความเท็จในเข้าในระบบคอมพิวเตอร์ใดๆก็แล้วแต่
อืม ครับมีประวัติของผู้
นะฮะวันนี้ก็มีทั้งผู้เสียหายหลายท่านแหละ
เสียหายหลายคนเรื่อง
ผู้เสียหายหลายท่านแหละนะครับนะครับก็จะมา
ครับ
แจ้งความดำเนินคดีนะฮะร้องทุกข์กล่าวโทษตามขั้นตอนตามกระบวนการกฎหมายนะครับทุกอย่างทำโดยถูกต้อง
ครับ ครับ
นะฮะโดยมีพยานหลักฐานชัดเจนและก็ครบถ้วนทุกกระบวนการ
คนที่เรามาดำเนินคดีเขาเนี่ยเขาไปโพสต์หรือไปทำอะไร
ก็มีทั้งโพสต์มีทั้งคลิป
อ่าฮะ
นะครับมีทั้งคลิปมีทั้งโพสต์หลักฐานชัดเจน
อ่าฮะ ครับ
ไม่เขาชอบเอาหน้ากากมาใส่หน้าเขาไร้ด่าง
นะครับมีหลักฐานชัดเจนอยู่แล้ว อืม
อ๋อ
ก็มีการนะก็มีการ
อ๋อ อ๋อ อ่าฮะ
ไลฟ์แล้วก็มีการด่าทอท้าทาย
อืม
ท้าทายว่ายังไงก็แต่ไม่มีวันที่จะจับเขาได้เพราะเขาเป็นผู้ที่อยู่ภายใต้หน้ากาก
ค่ะ
อ่าฮะ
ยังไงไม่มีใครทำอะไรเขาได้แม้แต่ความยุติธรรม
อื
ครับ
ม
หรือจะเป็นเจ้าหน้าที่สำนักไหนก็แล้วแต่เขามั่นใจว่าจับเขาไม่ได้ไม่มี
จับไม่ได้
อ่า
ทางทำอะไรเขาได้
อื
วันนี้เราก็เลยจะมาพิสูจน์กันว่าระหว่าง
ม ได้ไหม
เออ
ความจริงความถูกต้องและกระบวนการยุติธรรมเนี่ยจะเอาผิดเขาได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
อืม
จะตามจับเขาได้ไหมก็ลองดู
เรานำพยานหลักฐานมามอบให้พนักงานสอบสวน
ใช่ครับ
ครบถ้วน
เพื่อที่จะพิสูจน์นะตรวจสอบ
ใช่
ค่ะ
เพื่อที่จะเอาผิดเขาทางด้านกฎหมาย
ใช่ ถูกต้อง
เราเล่นเลยนะตั้งแต่เงินที่โอนเข้าบัญชี
อ่า
โอ้โหสืบ
ไอ้คนที่ตัดต่ออยู่เบื้องหลัง
เยอะ
อ่าฮะ
อืม
ซึ่งไอ้คนที่ตัดต่ออยู่เบื้องหลังเนี่ยสงสัยว่าน่าจะเป็นนักร้องยุค 90 ซึ่ง
อยู่ที่ไหนอะคะ
อยู่ค่ายดังค่ายหนึ่งแล้วกัน
อยู่ค่ายดัง
อ
อ่า
ค่ายเพลงดั
ค่ายหนึ่ง
ืมอ๋
งค่ายหนึ่ง
อ่า
นะคนคนนี้
อ ค่ะ
และปัจจุบันเนี่ยเห็นว่ามาคบกับ
บางคน
ไม่มากับดารา
บางคนบางคน
เอากาดารา
คนนี้น่าจะเป็นคนที่ตัดต่อ
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีหลายคน
ที่อยู่ในกระบวนการ
อืม
ที่ในกระบวนการ
ค่ะค่ะ
ที่ทำให้ความผิดนั้นได้กระทำสำเร็จลง
ต้อง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอก็ดี
ขอบคุณ ค่ะ
ภาพและเสียงชัดเจนนั่นคือการกระทำผิดได้สำเร็จลงแล้ว
อืม ค่ะ
อ่า
ค่ะ
นะครับซึ่งเราก็มีหลักฐานพยานหลักฐานวันนี้ครบ
ค่ะ
วันนี้เราก็เลย
ครบถ้วน
ใช่
เป็นผู้เสียหายแล้วก็ผู้เสียหายรายอื่นๆ
ครับใช่
ค่ะ
เราก็เลยรวมตัวกันมา
ใช่
ใช่
วันนี้
ร้องให้ปอท
ค่ะ
เบื้องต้นอ่ะมี4คนนะ
ครับ
อืม
มีทั้งผมมีทนายโนบิภรรยาผม
ครับ ครับ
เฮียเปียก
แล้วก็เฮียเปียกมา4คนวันนี้
สี่คนที่เป็นผู้เสียหายที่มาวันนี้
ค่ะ
มันเยอะเพราะว่า
เยอะมากกว่านี้
เยอะกว่านั้น
อีกคนนี้โจทย์มันเยอะเหลือเกิน
อ่ อ๋อความหมายของอีกคนนี้ก็คือ
<laughs>
เป็น
อีตัวที่จะฟ้องเนี่ยที่เขาอ้างชื่อว่ามาดามอ่ะ
มาดามที่อยู่ภายใต้หน้ากากอ่ะที่อยู่ภาย
เป็น เป็นสตรี
ค่ะ
ใต้หน้ากาก
นะเป็นสตรีนะโอ
ใช่
ค่ะ
เค
ใช่
ค่ะค่ะ
เขาจะ
จริงๆแล้วมีผู้เสียหายอีกเยอะนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เพียงแต่ว่าผู้เสียหายคนอื่นเขาก็จะมีส่วนหนึ่งที่ไม่กล้ามาร้อง
แต่ไม่ ใช่
อ่า
เพราะกลัวว่าร้องไปก็คว้าน้ำเหลว
ใช่
อืม
ก็เลยไม่กล้ามา
ค่ะ
อืม
แต่พอดีว่าที่พวกเรามาเนี่ยเราแค่อยากจะลองว่าอย่างที่บอกความถูกต้อง
อืม ได้ไหม
อืม
มีอยู่จริงไหม
ต้องบังเกิด
อืม
กระบวนการยุติธรรมกระบวนการเจ้าที่ตำรวจจะเอาผิดจะตามจับได้จริงไหม
และคิดว่าอีกคน
นะ
ค่ะ
ที่ฟ้องเนี่ยมันน่าจะเป็นอีกตัวเดียวที่โดนจับที่
คราวที่แล้วเมื่อก่อน
คราวที่แล้ว
ที่เกาะ
ปีใหม่
ก่อนปีใหม่
อะไรสักอย่างฮะ
อ่า
ใช่
เกาะอะไร
น่าจะ
ใช่ต่ออะไรสัก
สักอย่าง
เป็นคนคนเดียวกันด้วย
อย่างก่อนปีใหม่เป็นคนคนเดียวกัน
คนเดียวกันเนาะ
โอ
ใช่
ไม่อย่างนี้ก็คนที่ติดตามอยู่เขาก็จะรู้แล้วว่าเป็นใคร
เคนะ
ขอบคุณ
ใช่ใช่
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
นะครับขอบคุณ
ผมขอบคุณ
ขอบคุณ
นะฮะ
มากครับสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณนะ
ครับ
หมอปลาแฟมิลี่ค่ะ
ขอบคุณครับ